จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมเป็นการคำนวณระยะสุดท้ายนะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาล Thai ในงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณระยะสุดท้ายของเรานะคะขอฝากการคำนวณเลขเด่นหน่วยล่างนะคะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหน่วยล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเอาหลักหมื่นนะคะบวกหลักพันบวกหลักสิบล่างนะคะบวก2บวก1นะคะ สำหรับแนวทางนี้การคำนวณหาเลขเด่นของเรามีแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะหลักหมื่นเลข0 0บวก0ก็ได้0นะคะ0บวก5ได้5 5บวก2นะคะได้7ได้7ได้เลขเด่น7นะคะท่านผู้ชมเลขเด่น7นะคะ7บวกอีก1คงที่นะคะได้8จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก18สำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก18เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก18สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นนะคะเลข0 0บวก1ได้1 1บวก1นะคะได้2 2บวก2นะคะได้4ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1คงที่นะคะได้5จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก14จะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว14เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก14เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหมื่นเลข8 8บวก4นะคะ12 12บวก1 13 13บวก2นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก45 จากสำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว4 5เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก4 5เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลข9 9บวก2 11 11บวก4นะคะ15 15บวก2นะคะ17 17ได้เลขเด่น7นะคะท่านผู้ชม7บวกอีก1คงที่นะคะได้8จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก17จากสำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว17เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะท่านผู้ชม รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก17 17นี้คืองวดประจำวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลข7การคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหน่วยล่างตามสูตรนะคะสำหรับแนวทางนี้ก็ผ่านมาแล้ว4งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาล Thai นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดหน้านะคะคืองวดประจำวันที่1กรกฎาคมพศ2564นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นนะคะเลข9 9บวก1นะคะได้10 10บวก1นะคะ11 11บวกอีก2นะคะ13 13ได้เลขเด่น3นะคะท่านผู้ชม3บวกอีก1คงที่นะคะได้4จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณระยะสุดท้ายของเรานะคะหลักหน่วยล่างทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3และเลข4นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างระยะสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3และเลข4นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ จ้ะสวัสดีค่ะ